คณะที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นรองหัวหน้าพรรคที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรตั้งแต่เริ่มต้นงานนะครับคืออาจารย์วีรยุทธ์กันยูฉัตรนะครับแล้วก็มือทำงานของเราทางด้านนี้นะครับก็คือคุณภูกระดาษซึ่งเป็นนักเขียนชื่อดังนะครับก็มาอยู่เบื้องหลังในการคิดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะแล้วก็ผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนซึ่ง มาจากภาคอีสานแล้วก็มีบางท่านที่มีภูมิลำเนาเป็นคนอีสานแม้ว่าจะมาเป็นสสจังหวัดอื่นก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นสสขอนแก่นของเราทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็สสอุดรธานีสสนครราชสีมาทั้ง3ท่านสสมุกดาหารแล้วก็ยังมีสสจากบัญชีรายชื่อนะครับแล้วก็มีคุณพึ่งพนิดาซึ่งเป็นลูกหลานคนบ้านผือที่อุดรธานีนะครับทุกคนก็มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะครับจริงๆเนี่ยโดยปกติแล้วเสาร์อาทิตย์เขาจะต้องไปอยู่ในพื้นที่ของเขาเพื่อจะทำกิจกรรมรณรงค์ในพื้นที่หาเสียงของเขานะครับแต่ว่าวันนี้เขามารวมตัวกันที่อาคารแห่งนี้เพราะว่าต้องการต้อนรับทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรม นะครับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยตอนคุณภูกระดาษประสานติดต่อผมมาเนี่ยเขาบอกผมว่าเป็นธีมเกี่ยวกับชวนพี่น้องคนอีสานซึ่งเข้ามาพำนักอาศัยเข้ามาทำงาน ย้ายภูมิลำเนาย้ายถิ่นที่อยู่มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครหรือจังหวัดในปริมณฑลแถวๆนี้ พอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บคุณภูกระดาษติดต่อผมมาผมก็ไม่ได้ลังเลอะไรเลยแล้วตรงกับวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันที่ว่างอยู่แล้วนะครับก็ตอบรับทันทีนะฮะตอบรับทันทีก็ ด้วยเหตุผลที่ว่า ผมคิดว่าคน ที่มีภูมิลำเนาจากภาคอีสานเนี่ยเป็นกำลังสำคัญนะครับของการพัฒนาประเทศ กำลังสำคัญอย่างไรผมเอาไม่ต้องอธิบายเชิงโครงสร้างทฤษฎีวิชาการอะไรเลยนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าคนอีสานพร้อมใจกันกลับบ้านหมดเลยเนี่ย ชั่วข้ามคืนเนี่ยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลน่าจะเป็นอัมพาตทันที กลไกต่างๆการทำงานต่างๆการดำเนินการต่างๆมันติดขัดทันที ตอนนี้เป็นบทพิสูจน์ว่าคนอีสานจำนวนมากเนี่ยคือ คนที่มีบทบาทสำคัญนะครับในการพัฒนาประเทศของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเข้ามาอยู่อาศัยในเมืองหลวงหรือปริมณฑลเนี่ยถ้าขาดกำลังแรงงานการพัฒนาความคิดจิตใจกำลังแรงงานต่างๆของพี่น้องชาวอีสานที่มาอยู่ในเมืองแบบนี้นะครับก็ เมืองมันก็จะเดินต่อไปได้ยาก จากจุดนี้เองครับทำให้ ตอนเราตั้งพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยคิดลึกอ่านเรื่องนี้เหมือนกันนะครับคุณธนาธรก็เคยปรารภบ่อยๆว่าทำไมภาคอีสานถึงไม่มี งานในลักษณะที่การจ้างงานนั้นเนี่ยมีค่าแรงที่สูงมีการจ้างงานที่ทำให้พี่น้องคนอีสานอาจจะสามารถทำงานที่นั่นได้โดยไม่ต้องเข้าเมืองผมเชื่อว่าให้เลือกได้ไม่มีใครอยากเข้าย้ายถิ่นฐานมาหรอกครับแต่การย้ายถิ่นฐานมันเกิดจากความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาหรือความจำเป็นในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับแต่ถ้าสมมุติเรากระจายอำนาจกระจายงานกระจายเงินกระจายคนทรัพยากร ไปไว้ทั่วประเทศไปไว้ที่อีสานเนี่ยความจำเป็นของการที่พี่น้องชาวอีสานต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนมาอยู่ที่อื่นเนี่ยก็จะลดน้อยถอยลงไปตามลำดับดังนั้นนี่จึงเป็นที่มาที่ตั้งแต่เริ่มตั้งพรรคอนาคตใหม่คุณธนาธรก็คิดอ่านเรื่องนี้สืบเนื่องต่อมายังพรรคก้าวไกลและมายังพรรคประชาชนเนี่ย ปัญหาหนึ่งที่เราค้นพบนะครับเวลาเราไปรณรงค์หาเสียง นะฮะ พี่น้องเราที่เป็นสสก็จะพบเห็นอยู่ พรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่งเนี่ยเวลาเขาเดินสนามลงหาเสียงเนี่ยเขาจะหาเสียงในลักษณะ นโยบายที่ผมเรียกว่าให้ยาแก้ปวด ให้พาราเซตามอลให้แอสไพรินกินเป็นเม็ดๆแล้วก็หายปวด แต่มันเห็นผลเร็วมันเห็นผลชัด แต่ในขณะเดียวกันนโยบายของพรรคพวกเราเนี่ยมันเป็นนโยบายในเชิงปฏิรูปปรับเชิงโครงสร้าง เวลาเราพูดเรื่องโครงสร้างมันไม่ได้หมายความถึงเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือเกี่ยวกับกองทัพแต่เพียงอย่างเดียวโครงสร้างนี้มันคือโครงสร้างทางเศรษฐกิจด้วยครับ เป็นโครงสร้างทางสังคมด้วยครับไม่ใช่พูดแต่เรื่องการเมืองเรื่องรัฐธรรมนูญแต่เราพูดถึงโครงสร้างทางเศรษฐกิจโครงสร้างทางการบริหารราชการแผ่นดินที่อำนาจมันกระจุกตัวรวมศูนย์ด้วยโครงสร้างเกี่ยวกับการแบ่งสรรปันส่วนทรัพยากรที่มันมากระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพทีนี้นโยบายเหล่านี้เวลาไปลงหาเสียงเนี่ยถ้าพูดกันภาษาเด็กวัยรุ่นหน่อยคือมันไม่เซ็กซี่มันไม่เย้ายวน เมื่อเทียบกับนโยบายของพรรคอื่นๆที่เขาเน้นการแจก ถูกไหมครับการแจกถามว่าดีไหมดีการแจกถามว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไหมช่วย แต่ว่าเมื่อช่วยมันก็เหมือนพาราเซตามอลที่เรากินยาแก้ปวดหัวกินไปปุ๊บวันนี้หายพรุ่งนี้หายเดี๋ยวกลับมาปวดใหม่มันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นตอ นะฮะแต่ก็นั่นแหละครับมันทำให้เวลาเพื่อนพ้องน้องพี่ของพวกเราเวลาลงไปเดินรณรงค์หาเสียงเนี่ยมันรณรงค์ค่อนข้างยาก นะครับเพราะเวลาไปรณรงค์พี่น้องก็อาจจะตั้งคำถามว่าราคาพืชผลการเกษตรเป็นอย่างไรน้ำแล้งจัดการอย่างไรน้ำท่วมจัดการอย่างไร จะมีประกันราคาพืชผลการเกษตรหรือไม่อย่างไรใช่ไหมครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้แต่เราไม่ได้คิดในเชิง ผ่าตัดเชิงโครงสร้างนโยบายแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจำเป็นต้องมีไหมต้องมี แต่เราคิดว่ามันไม่พอ มันไม่พอต่อการที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประเทศไทย ผมขอ